สำหรับที่พี่ๆที่ชอบแนวแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าทรงบอนไซนะครับนะทรงบอนไซก็พี่ๆก็ถามมาเยอะเหมือนกันนะครับนะผมก็เลย ผม พยายาม พยายามคัดที่มัน มันพอที่จะขายได้นะครับนะ ให้พี่ๆเพราะว่าจริงๆอ่ะผมทำแบบนี้ไว้เยอะ นะครับเยอะจริงๆเยอะของผมก็คือ สามสิบสี่สิบ ต้นนะครับก็ก็ถือว่าเยอะแล้วสำหรับการการทำไม้แบบนี้นะครับพี่คราวนี้ปัญหาก็คือว่า ด้วยความที่ของผมมันดูแลไม่ทั่วถึง มันก็จะมีรากแหว่งรากขาดรากขดราก ไม่ดีเน่าไปแหว่งนึงกิ่งไม่ดีกิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยคัดมาได้ได้แค่นี้แหละครับพี่ๆนะสำหรับทรงบอนไซนะครับก็ ส่วนสายพันธุ์นะครับนะส่วนสายพันธุ์จะเป็นอ่า เอออะไรนะไอเพชรเมืองคงนะครับนะมีมีมีตัวหนึ่งเป็นเพชรเมืองคงแล้วก็มีสองตัวเป็นอ่าลูกราชินีนะครับนะนี่นี่ นี่ นี่นะครับ นี่ ไอสองไอสองต้นเนี้ยจะเป็นลูกราชินีนะครับนะไอสองต้นเนี้ยจะเป็นอ่าจะเป็นอ่าเพชรเมืองคงนะครับนะสายพันธุ์ชื่อสายพันธุ์เขานะครับนะแต่ว่า หมายถึงว่า ผมก็เลยอย่างนี้ครับผมก็เลยเอ๊ะ ลองดูว่าถ้าเกิดเราเอาเราเอามาในแนวที่เป็นแบบว่าทำแนวบอนไซเนี่ย มันจะได้จะได้ผลไหมนะครับนะ มันก็อย่างถ้าอย่างแบบเนี้ยนะครับ มันเป็นลูกราชินี นะครับถ้าอย่างแบบเนี้ยมันเป็นลูกราชินีก็คือราชินีพันดอกก็ก็ทราบกันอยู่ดีดีอยู่แล้วนะครับพี่ๆว่าว่ามัน ปกติก็ถ้าเกิดเป็นชวนชมนะครับถ้าเกิดเขาจะทำแนวบอนไซก็ต้องเป็นราชินีแบบนี้ นะครับพี่นะก็ก็ถูกต้องแล้วแต่ว่าอย่างเงี้ยครับพอมันเป็นยักษ์ใบขน เป็นยักษ์ซาอุใบขนนะนะครับนะผมก็ลองเอามาเอามาทำดูเอ๊ะมันก็ มันก็พอทำได้อยู่นะครับมันก็พอทำได้นะครับแล้วมันก็โตไว นะครับแล้วก็โตไวไม้ก็สวยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแบบนิ่งๆทีละต้นนะครับนะเพราะว่าพี่ๆจะได้ดูอ่าดูทรงนี่คือต้นที่หนึ่งนะครับไม้ทุกต้นเนี่ยเป็นรากตะขาบหมดเลยนะครับนะเป็นรากตะขาบหมดเลย นะครับนะคือคือทำคือน้องทำไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าบางทีมัน บางบางทีบางต้นอะนะครับนะมันอ่าเขาเรียกว่าอะไร มันแหว่งมันขาดมันอะไรอะนะครับนะน้องก็ไม่ได้เอามาขายนะครับพี่นะนี่ นะครับ ก็เหมาะนะครับพี่ๆถ้าถ้าเกิดพี่ๆชอบแนวบอนไซแบบเนี้ยผมว่าอ่าเหมาะมากนะครับเหมาะมากแล้วราคาก็ ไม่แพงไม่แพงครับไม่แพงเลยไม่แพงไม่แพงเลยครับก็อย่างนี้สี่ต้นเนี่ยผมขออนุญาตขายเหมาเลยแล้วกันนะครับพี่ๆนะขายขายขายเหมาไปเลยนะครับนะเพราะว่ามัน มันมัน จะแยกไม่แยกไม่ขอขออนุญาตยังยังไม่แยกดีกว่านะครับพี่นะถ้าเกิดมันขายไม่ได้จริงๆนะครับนะผมจะเอาผมผมจะมาแยกให้นะครับพี่ผมจะมาแยกให้แต่ว่าผมขออนุญาตยังไม่แยกนะครับนะถ้าเกิดมันขายไม่ได้อย่าง อ่าอาจสักสมมติเกินสักสองวันนะครับยังยังขายไม่ได้เดี๋ยวน้องจะลองเอามาแยกก่อนนะครับแต่แต่ที่ แต่ที่น้องไม่แยกเพราะว่าอย่างนี้คือมันเป็นคู่กันเวลาเลี้ยงเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะ อย่างเงี้ยมันเป็นราชินีมันก็ตั้งคู่กันถูกไหมครับอย่างนี้ มันก็ตั้งคู่กัน นะครับนะมัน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 ถูกต้องแล้วที่จะไปไปด้วยกันนะครับนะขนาดก็ประมาณนี้อ่ะนี่ ใหญ่กว่าขวดโค้กสัก ก็ก็ก็ระดับหนึ่งนะครับนะก็ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไอพอส่วนสูงเนี่ยด้วยความที่เราจะพยายามทำให้มันเป็นบอนไซนะครับเราก็จะพยายามทำให้มัน ให้มันเขาเรียกว่าให้มันให้มันเตี้ยที่สุดนะครับนะให้มันไม่สูงให้มันกระทัดรัดอยู่ในกระถางที่เหมาะสมนะครับอยู่สามารถอยู่อยู่ในพื้นที่อยู่ในกระถางที่ที่เล็กๆหรือแคบๆหรือมุมบ้านอะไรเงี้ยได้นะครับนะส่วนดอกก็ ไอชุดเนี้ย ดก ดกทุกต้นนะครับนะดกทุกต้นแล้วก็มีดอกทุกต้นนะครับนะก็สำหรับชุดนี้ถ้าพี่ๆอยากได้นะครับถ้าพี่ๆสนใจนะครับน้องคิด หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมจัดส่งพอนะครับก็สี่ สาม สี่ สามสิบสองตกต้นละสามร้อยบาทเองนะครับพี่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ถือว่าแพงเลยถือว่าถูกซะด้วยซ้ำเพราะว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทน้องก็ต้องไปจ่ายค่าส่งมันก็จะเหลือเบ็ดเสร็จสักอ่า หนึ่งพัน บาทนะครับเบ็ดเสร็จสัก หนึ่งพัน บาทก็เฉลี่ยตกต้นละสองร้อยห้าสิบบาทกับแบบเนี้ยคือกว่าจะได้แบบนี้มัน ไม่รู้ว่าผมหั่นไปกี่ทีนึกออกไหมครับพี่คือคือมันใช้เวลานานนะครับกว่าจะได้แบบนี้ นะครับนะกับกับ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทเลยคุ้มมากเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับก็สามารถทักไลน์น้องมาได้เลยก็เหมือนเดิมนะครับพี่ๆอ่าลูกค้าเดิมก็มี ไอ ดี ไลน์อยู่ก็สามารถทักน้องได้เลยนะครับหรือพี่ๆลูกค้าใหม่นะครับ ไอ ดี ไลน์น้องจะพิมพ์ไว้อ่าตรงตรงชื่อคลิปนะครับพี่ๆก็สามารถแอดไลน์มาหรือโทรมาก็ได้นะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ